สวัสดีครับ วันนี้นะครับพ่อพงษ์จะพามาอัปเดต ซุ้มหม่อนหรือว่าซุ้มมัลเบอรี่นะครับนี่ที่อยู่ข้างบ้านพ่อพงษ์นะครับ ซึ่งพ่อพงษ์ได้ทำการริดใบแล้วก็แต่งกิ่งเพื่อให้มันติดผลนะครับ ไว้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายนนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านมาได้หนึ่งเดือนพอดีนะครับ ติดลูกแล้วครับ แต่ว่ายังไม่ทันสุกนะครับ เดี๋ยวเรามาตามดูนะครับว่ารั้วหม่อน สวยๆข้างบ้านพ่อพงษ์เนี่ยนะครับ ผ่านไปหนึ่งเดือน ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ นี่ครับคือรั้วหม่อนหรือว่ารั้วมัลเบอรี่ที่อยู่ข้างบ้านพ่อพงษ์นะครับ ที่พ่อพงษ์ริดใบแล้วก็แต่งกิ่งไว้ได้หนึ่งเดือนแล้วครับ อันนี้เป็นการทำผลหม่อนหรือว่าผลมัลเบอรี่ ในรอบที่สองของปีนะครับ โดยปกติแล้วนะครับหม่อนหรือมัลเบอรี่เนี่ยหนึ่งปีเนี่ยเราสามารถทำผล นะครับทำให้มันติดลูกได้ สามครั้งต่อปีครับ อันนี้ก็เป็นรอบที่สองของ ปีนี้นะครับ ที่พ่อพงษ์ทำผล หม่อนของรั้วมัลเบอรี่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ลูกกำลังติดนะครับ ประมาณสิ้นเดือนนี้นะครับ ก็คือต้นเดือนสิงหานะครับ นี้ก็จะเริ่มสุกแล้วนะครับ มันก็จะสุกไปจนถึงประมาณช่วงกลางเดือนสิงหาครับ พอถึงกลางเดือนสิงหาเนี่ยลูกที่มันสุกก็จะหมดพอดีครับ นี่ครับรั้วหม่อนหรือว่ารั้วมัลเบอรี่ของพ่อพงษ์ พ่อพงษ์ทำไว้เป็นสองชั้นนะครับ ชั้นบนนะครับ แล้วก็ชั้นล่างครับ เดี๋ยวจะพาดูความดกของลูกหม่อนหรือว่าลูกมัลเบอรี่ครับ ยังมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เห็นขาวๆไหมครับ นั่นแหละ ขาวๆเป็นตัวหนอน บาง ลูกก็เริ่มแดงแล้วครับ นี่ นี่ครับ นี่ครับ รั้วหม่อนตรงนี้ทั้งหมดนะครับความยาวที่พ่อพงษ์ทำเป็นรั้วหม่อนเนี่ยนะครับอยู่ที่ สิบเมตรครับ สิบเมตรในสิบเมตรนี่ก็จะมี ต้นหม่อนหรือว่าต้นมัลเบอรี่เนี่ยอยู่เก้าต้นนะครับที่พ่อพงษ์ใส่ต้นหม่อนไปคือหนึ่งล็อกเนี่ยครับหนึ่งช่องเนี่ยสองเมตรห้าสิบนะครับ ตรงระหว่างสองเมตรห้าสิบเนี่ยพ่อพงษ์ก็จะใส่ต้นหม่อนสามต้นเห็นไหมครับ แล้วก็จะดึงต้นหม่อนเข้าไปหากันนะครับ โน้มข้างล่างแล้วก็ข้างบนเนี่ยครับเข้าไปหากันนะครับ ส่วนข้างบนนะครับพ่อพงษ์ก็จะใช้เหล็กนะครับเห็นไหมครับมีเหล็กอยู่เนี่ยนะครับนี่ เหล็กเป็นราวนะครับ ยาวไปนู่นเลยครับใส่ยาวไปแล้วก็ เราก็จะดึงกิ่งหม่อนนะครับที่มันสูงขึ้นมานะครับ ลาบไปตามกิ่งนะครับ ลาบไปตามโครงเหล็กครับ การจัดการต้นหม่อนนะครับหรือว่าต้นมัลเบอรี่เนี่ย เราต้องจัดการตั้งแต่ตอนที่เราปลูกใหม่ๆนะครับเห็นไหมครับ พอเราปลูกต้นหม่อนไปนะครับ อันดับแรกนะครับเราต้องตัดยอดก่อนนะครับตรงนี้ครับ ตัดยอดเพื่อให้มันแตกนะครับเป็นสองทางนะครับ พอเป็นสองทาง พอเป็นสองทางแล้วนะครับขึ้นมาข้างบนเนี่ยเราก็ มาตัดอีกทีหนึ่งนะครับให้มันแยกเป็นสี่นะครับโดยเส้นหนึ่งก็ให้มันขึ้นข้างบนไปสองเส้นนะครับ แล้วก็ดึงออกข้างอย่างละเส้นนะครับ เป็นสี่เส้นพอดีนะครับ นะครับ เราแล้วคราวนี้เราก็จะโน้มเข้าหากันนะครับ ส่วนการดูแลต้นหม่อนของพ่อพงษ์นะครับพ่อพงษ์ก็ใช้แบบอินทรีย์นะครับ พ่อพงษ์ก็จะใส่ปุ๋ยคอกนะครับที่โคนต้นนะครับแล้วก็ฉีดพ่นด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ แล้วช่วงที่มันติดผลติดดอกเนี่ยครับช่วงที่เราทำผลเนี่ยพ่อพงษ์ก็ จะฉีดด้วยฮอร์โมนไข่นมสดนะครับ ฉีดพ่นนะครับโดยที่พ่อพงษ์ทำเองนะครับ นี่นะครับคือรั้วหม่อน ของพ่อพงษ์ครับ เดี๋ยวอีกประมาณ หนึ่ง สิ้นเดือนนี้แหละครับไม่ถึงหนึ่งเดือนหรอกครับประมาณครึ่งเดือนมันก็จะสุกเต็มที่ นะครับ สิ้นเดือนนี้นะครับหรือว่าต้นเดือนสิงหาเนี่ยพ่อพงษ์จะอัปเดตให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนที่รั้วหม่อน อ่ามันติดผลที่สุกแล้วอะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ